ดีค่ะนะคะมาพบกับเซลล์นะปฏิพัฒน์ออโต้นะคะวันนี้เราอยู่กันที่ร้านรถปฏิพัฒน์ออโต้นะคะวันนี้นะคะณมารีวิวนะคะ TOYOTA REVO สองจุดสี่ J เพลาลอยนะคะตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ นะคะราคาอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะลูกค้าตัวนี้บรรทุกได้ สี่ถึงห้า ตันนะคะเป็นสีเทาดำนะคะถ้าลูกค้าท่านใดนะคะอยากทราบรายละเอียดและเงื่อนไขนะคะติดต่อสอบถามณได้เลยนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเราไปดูรายละเอียดนะคะของรถคันนี้กันนะคะนัดแจ้งให้ทราบก่อนนะคะว่าคันนี้เรายังไม่ได้สปานะคะยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะคะรถเราเพิ่งเข้ามาแต่รับประกันว่าสวยมากๆนะคะพอเดือนที่แล้วเราก็ปล่อยสเปคนี้ไปหนึ่งคันแล้วนะคะนะคะรถที่อยู่ตรงหน้าลูกค้านะคะตอนนี้เป็นสีเทาดำนะคะมีไฟตัดหมอกนะคะสเกิร์ตหน้าหมูป่านะคะสีเทาดำกระจกมองข้างนะคะสีดำ นะคะคอกสูงนะคะมาตรฐานก็คืออยู่ที่สองเมตรสิบอยากใส่ตู้ก็ได้นะคะลูกค้าอันนี้ยางก็เป็นยางเดิมนะคะยางก็เป็นยางเดิมยังไม่ได้ทำอะไรนะคะยังไม่ได้เปลี่ยนนะเราให้เห็นรถที่ยังไม่ได้สปากันก่อนเลยนะคะลูกค้านะ นะคะบอกเลยนะคะว่าวันที่ลูกค้านะคะรับรถนะคะจองจัดไฟแนนซ์ผ่านนะคะลูกค้าได้รถสวยๆออกไปอย่างแน่นอนนะคะไม่ผิดหวังนะคะคันนี้นะบรรทุกได้ห้าตันนะคะ แบบสบายๆนะคะกำลัง สองจุดสี่ นะคะถ้าลูกค้าท่านใดนะคะที่จะไปบรรทุกนะคะเป็นผักผลไม้ได้เลยนะคะลูกค้าไม่ผิดหวังนะ นะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ เงินดาวนะคะขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้านะคะโดยเบื้องต้นนะคะเงินดาวขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้าและอาชีพของลูกค้านะคะถ้าลูกค้าท่านใดนะคะอยากทราบนะคะรายละเอียดนะคะของราคารถนะคะแล้วการจัดไฟแนนซ์นะคะว่าต้องใช้เอกสารอะไรบ้างดอกเบี้ยเท่าไหร่นะคะใช้เงินดาวเท่าไหร่นะคะลูกค้าสามารถโทรติดต่อณได้เลยที่ ศูนย์ หก ห้า ห้า เก้า แปด เก้า สอง สี่ เก้า นะคะ ศูนย์ หก ห้า ห้า เก้า แปด เก้า สอง สี่ เก้า นะคะหรือ แอด ไอ ดี ไลน์ นะคะมาสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะคะตรงนี้ นะคะหรืออยากจะดูรถนะคะเดินทางมาที่ปฏิพัฒน์ออโต้นะคะเรามีสาขาเดียวนะคะร้านเปิดตั้งแต่เก้าโมงถึงหกโมงเย็น นะคะตรงนี้ลูกค้าสามารถนะคะเข้ามาดูรถมาชมรถมาเลือกรถที่ลูกค้าสนใจนะคะแล้วสอบถามรายละเอียดและเงื่อนไขการออกรถกันได้เลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะณขอย้ำอีกครั้งนะคะคือ TOYOTA REVO สองจุดสี่ J นะคะเป็นปี สองพันยี่สิบ นะคะคอกเพลาลอยสีเทาดำนะคะบรรทุกได้ห้าตันนะคะตัวนี้ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะลูกค้าท่านใดนะคะที่เป็นรถสายซิ่งนะคะชอบบรรทุกสายซิ่งทางไกลนะคะบรรทุกน้ำหนักนะคะวิ่งผักผลไม้นะคะรีบมาเยือนนะคะรีบมารับกลับไปเป็นเจ้าของกันได้เลยนะคะบอกเลยว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะย้ำอีกครั้งนะคะตรงนี้นะคะเงินดาวขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้านะคะเครดิตดีฟรีดาวนะคะโดยเบื้องต้นนะนะคะดอกเบี้ยยอดผ่อนนะคะระยะเวลาการผ่อนนะคะและอยู่ที่อาชีพของลูกค้านะคะเซลล์นะจะช่วยประเมินเคสให้ก่อนนะคะว่าจะพาลูกค้าไปไฟแนนซ์ไหนที่จบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะตรงนี้นะคะถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ และอยากทราบรายละเอียดลึกๆนะคะ เกี่ยวกับเงื่อนไขหรืออยากเข้ามาชมรถนะคะ แอดไลน์หรือโทรมาสอบถามกันได้เลยนะคะ ยินดีให้คำแนะนำนะคะ วันนี้นะคะฝากคลิปนี้ เอาไว้อีกหนึ่งคลิปนะคะ ให้กับลูกค้านะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ อยากมาดูรถหรืออยากรู้ว่ารถที่ร้านเรามีรถอะไรเข้ามาใหม่นะคะณอัปเดตรถอะไรบ้างนะคะ ลูกค้ากดติดตาม YouTube ไว้ได้เลยนะคะ เราจะมาอัปเดตกันทุกวันนะคะ ให้กับลูกค้าได้ทราบว่ารถที่ร้านเรามีอะไรบ้างนะคะ ฝากลูกค้านะคะ กดติดตาม YouTube นะคะ กดกระดิ่งกด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำงานให้กับณด้วยนะคะ วันนี้ณขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ